ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคาร์พากิ้งด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกสูตร McLaren นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรในตำนานนะครับ เกมปรับใหม่นะครับ เอามาใช้ได้นะครับ เกมเวอร์ชันใหม่ก็ปรับค่า torque เป็น สองพันแปดร้อย นะครับ ผมก็มาใช้สูตร สี่หนึ่งสี่สองหกสี่ห้า นะครับ รอบ แปดพันเจ็ดเก้าเก้าแปด นะครับ ใช้เป็นสูตรนี้นะครับ สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ปรับตามกันได้นะครับ ช่วงล่างอะไรก็ประมาณนี้นะครับของผมนะครับ ถ่วงผมก็รีเซ็ตไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งให้ดูแบบว่ายังไม่ลดน้ำหนักนะครับ นี่นะครับน้ำหนักพันสี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ รอบแรกผมก็จะวิ่งแบบไม่สับนะครับ ก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับ เลยปั๊มก็หกร้อยบวกนะครับ ออกจากอุโมงค์ก็เจ็ดร้อยสามสิบนะครับ ความเร็วก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็จะได้อยู่ที่แปดร้อยกว่านะครับ อันนี้แบบไม่สับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสับบ้างนะครับ จริงๆผมก็ไล่มาเพื่อสับนะครับ ถ้าใครจะไม่สับก็ไปปรับเกียร์เพิ่มไฟนอลเพิ่มเกียร์เจ็ดเอานะครับ ตรงปั๊มนี่กระตุกทุกรอบเลยนะครับ ผมก็จะมาสับตอนเลยปั๊มนะครับ ตอนเข้าอุโมงค์นะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสับอีกก็ความเร็วก็ขึ้นอีกนะครับ ก็แตะแตะพันได้เลยเหมือนกันนะครับ ต่อมาผมก็จะมาลองสูตรลดน้ำหนักนะครับ จากน้ำหนักพันสี่นะครับ ผมก็จะลดน้ำหนักให้เหลือหกร้อยนะครับ น้ำหนักก็ลงมาเหลือหกร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งให้ดูนะครับ สูตรเกียร์ก็แบบเดิมเลยนะครับ ก่อนเข้าเกมทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนยางกันด้วยนะครับ มาซื้อยางทัวริงแล้วก็ไปซื้อยางสปอร์ตนะครับ กลับมาดูนะครับ รอบนี้ก็จะยังไม่สับนะครับ ถึงปั๊มก็วิ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าเลยนะครับ
You are the bricks that I own and know.
เข้าอุโมงค์ที่แปดร้อยนะครับ
Oh, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.
ก็ถ้าเกียร์เจ็ดความเร็วตกเราก็ไปเพิ่มเกียร์เจ็ดเอานะครับสำหรับคนที่ไม่สับนะครับ รอบนี้จะเป็นแบบสับนะครับ เดี๋ยวเลยปั๊มผมก็จะสับเลยนะครับ คนมันเยอะนะครับ มันเลยกระตุกนะครับ ตรงปั๊มนะครับ นี่นะครับ ก็วิ่งถึงพันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สูตรที่ผมเล่นนะครับ ถ้าชอบก็เอาไปปรับตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
Doesn't mean I lost my style.